สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีสามี ท่านผู้ชมหน่อยครับ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง ลาบขัวขมๆครับพี่น้องลาบขัวขม
ถูกไหมมันร้อน
ๆแก้วพริกผงขมๆครับพี่น้อง
<laughs>
แก้วดี
หมกไก่ใส่หัวปีครับพี่น้อง ผักกะเต็มจานนี่ครับพี่น้องมากินนำกันครับพี่น้อง ครับก่อนจะกินกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง ช่องเขยอำนาจ Channel เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมา ให้รับชมรับฟังครับพี่น้อง
มึง
ครับ
กระดาษกับบ่มี
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
อย่างของมึง
ที่เข้ามารับชมคลิปครับพี่น้อง มาพี่น้องกินแล้วนะครับพี่น้อง กินแล้วครับพี่น้องกินแล้วแซ่บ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 นำกันครับผม มาพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ สุดยอดเลย กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย ใส่แบบนี้ล่ะไม่ต้องใส่โต๊ะหรอกครับพี่น้อง กินแบบบ้านๆ
โต๊ะไม่เตะ เล่าตาไต่
กินแบบบ้านๆพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้อง ผม เจ้าผม อืม แบบพี่น้อง
โอ้ช้อนตักเอาเลยอย่าเขี่ยอย่างนั้น น่ะตักไปใส่แต่กินตัวไหนอ่ะ
แซ่บปะ มาลูก
แซ่บ
ฝีมือใคร ฝีมือใคร ไม่ตอบ
มือแม่ ฝีมือแม่
ไม่ตอบจะไม่ได้กิน
อืมไม่มีเลย
สุดยอดเลย ทำน้อยไม่กินเหรอ
อืมกินไก่ย่างเหรอ
อืม ดูหน้าไม่เห็นไม่เห็นกินกิน
มันกินไปเมื่อกี้
แบบสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย แบบ
โอดจังน้ำหกจัง
หมูไก่พี่น้องหมูไก่ในหัวปี
กินแล้วค่อยไปล้างมือเอาลูกข้าวมันเหนียวสมชื่อ คิดว่าข้าวเหนียว
เรื่องพ่อแม่ลูกกันไงคุณเป็นลูกไม่ใช่เปิดเป็นลูก
มันไข่พี่น้อง กินครับลม
ไปรับน้องกันหมดเลยเหรอ
อืม นอนด่าว่ามาทำไม
ตากฝน ฝนตกอ่ะ
มันตกแต่ มามันตกหลังๆ
เออน้องก็ไป
ไม่มากลับบ้านมาทัน
เออ
มันตกทีหลังฝนอ่ะ ถือว่าโชคดี
ตกใจทุกวันเนาะ
ก็ถือว่าโชคดีไป
อืม
ไม่รู้
อืม
ช่วงนี้ฝน ตก
รักษาสุขภาพนะพี่น้อง
ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพร่างกายครับ
วัดเป็นไอ ลำบาก กัดหินไงเพราะ
ฝนตกฟ้าฮ้อง แล้วไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ฟ้า แจ่วขมๆพี่น้องเอ้ย
ตักเลยตักเลยอย่าเขี่ย ข้าวจะเหนื่อย
แจ่วขมพี่น้อง
เดี๋ยวข้าวเหยื่อย จ้ำแจกไปด้วยจะได้ครบ ไม่ลงตัวนั้นเฮีย
แจ่วขมดี
เอาแค่นิดเดียวพอ
พ่ออ้วนแล้ว เลี้ยงน้อง ใส่บาตรลดหุ่น วันนี้กินข้าวเย็น <laughs> ข้าวอร่อย ทุกวันอดข้าวทุกใส่บาตร หมกไก่แม่แซ่บแม่อด ครับ
แซ่บแห้ง
บอกพี่น้องนะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บครับ เด้อพี่น้อง
เอาเต็มที่
แบ่งกันละบ่ได้หยังกิน แกงเห็ดเนาะบ้านเฮา
เฮ็ดออกหลาย
แกงเห็ดแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องบ้านเฮา
เฮ็ดออกหลาย
มึงหันก็เห็นอยู่ว่ากล้าซื้อ เห็ดปวกจักย่านคันแม่นธรรมชาติกล้าซื้ออยู่ย่านเป็นเห็ดเลี้ยง250เห็ดปวกนะงามงาม
เฮ็ดปวกธรรมชาติบ่
บ่จักย่านบ่แม่นบ่กล้าซื้อ250งามงามเป็นเข็ม ย่าน้อมอยาก เขียวมันหลอกเจ้าเชื่อบ่ได้ รับของมาจากตลาดไทย เจ้าขายปลาบ่ยังกี่เหลาแล้วมากี่ตัว ส่วนมากเป็นเห็ด เห็ดโคนปลูก
ลุงเพาะ เฮ็ดโคนเพาะ
เดี๋ยวบ่กล้าซื้อ
ลุงเพาะ
จังเฮ็ดจังงงเลยยากเกลือบ่ได้มันอื้อ จังงงเลย400มันมีแถวว่าจะ <laughs> ตลาดกินแก้ว กระเทียมหมดพ่อไม่เอามาให้ ใส่หอมแดงเยอะ
ผักหลายๆพี่น้อง
อร่อยมาก
ผักหลายๆซอยใหญ่
ล้างมือให้สะอาดนะลูกนะซันไลฝั่งโน้นครัวน่ะอยู่ครัว ล้างซันไลกินข้าวกับลาบ เอาอีกไหมคะ อ๋อมแอมตักไก่ย่างอีก
หูกินแข่งกับน้อง ไม่รู้ว่าพอเดี๋ยวติดคอตาย หูแม่มันยัดจนแบบนั้น
แอมมันเยอะมันจะติดคอ พอยัง ไปล้างมือ ให้สะอาด
อาบน้ำเลย
หูอาบน้ำเลยอาบเป็นขี้เลย
เออจะพูดไม่เพราะ โอ๊ตมันอิ่มแล้ว หยอง ใจนั่นเอา ขมแจ่วขมฮะ เฮ็ดเหี่ยแต่เสียดาย เฮ็ดดีเหี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ขมปานใดขมอำลำบ่ขมยางเดา ขมยางเดายังแซ่บ ดีมากเฮ็ดดีเหี่ย หาฝนเงินทองก็หายากพี่น้องเอ้ยกินข้าวกะลาบก็พอกินแล้วก็นอน สู้ๆเด้อพี่น้องเศรษฐกิจก็บ่ดี หาเงินปานงมเข็มในสมุทรเดี๋ยว ค่าแรงลูกน้องก็แพง ค่าใช้จ่ายจิปาถะในครัวเรือนก็สุดยอด อยู่ไปซั่นล่ะมีลมหายใจอยู่ ครอบครัวไผก็พอแล้ว อยู่ เอาแม่นเศรษฐีคือเพิ่นสู้เอาพี่น้องเอ้ย เกิดมาเงินถุงเงินถังคือเพิ่น เกิดมาแต่กำปั้นพากันสู้เอาเด้อ
มันแซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ
ซื้อผักแทนเกือบร้อย สุดยอดคิดฮอดแม่เขาแล้วเนาะ ปลูกเป็นนานเป็นนาน นี่แล้วปลูก
ของทุกเรื่อง ของทุกมื้อทุกอย่างแพงเบิดพี่น้องเอ้ย
สุดยอด60 70ของผักแค่นี้
เศรษฐกิจ แพงเบิดทุกอย่าง
ลาบมาหมกไก่ข้อยขายบ่ขาดเลย <laughs> บักอ้วนกินหมกไก่แต่เว็น
แพงก็กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ของมันต้องใช้
เอามาเบิ่งคลิปก็เป็นกำลังใจแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ซอยกันดันแหน่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเงินเฮาดอกเงินต่างประเทศ เห็นไผเฮ็ดคลิปก็ซอยกันแหน่ เศรษฐกิจเมืองไทยแย่เฮาเงินตะมากแหน่ เงินต่างประเทศเงินเขาหลายเอาเงินเขาให้ได้นะพี่น้องเอ้ย ได้กดให้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณ FC ทุกคน ครับพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่มารับชมคลิป กินข้าวมื้อนี้ครับพี่น้อง กินข้าวกับลาบ หมกไก่ แจ่วพริกผงขมๆครับพี่น้องขอบอกขอบบุญขอบคุณครับ
แจ่วขี้เพี้ย
เขาเบิ่งคลิปผมก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม